พุทธวจนะ ฉบับที่สิบสาม ทาน อานิสงส์แห่งการให้ทาน ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการให้ทานห้าประการนี้มีอยู่ ห้าประการเป็นอย่างไร คือ หนึ่ง ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของชนเป็นอันมาก สอง สัปปบุรุษผู้สงบย่อมคบหาผู้ให้ทาน สาม กิตติศัพท์อันงามของผู้ให้ทานย่อมขจรทั่วไป สี่ ผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรมะของคฤหัสถ์ ห้า ผู้ให้ทานเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล อานิสงส์แห่งการให้ทานห้าประการ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของชนเป็นอันมาก ชื่อว่าดำเนินตามธรรมของสัปปบุรุษ สัปปบุรุษผู้สงบ ผู้สำรวมอินทรีย์ ประกอบพรหมจรรย์ ย่อมคบหาผู้ให้ทานทุกเมื่อ สัปปบุรุษเหล่านั้น ย่อมแสดงธรรม เป็นที่บรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขา เขาได้ทราบชัดแล้ว ย่อมเป็นผู้หาอาสวะมิได้ ปรินิพพานในโลกนี้